เฮ้ยรู้ไหมมอเรามีทาง Bike Lane แล้วนะ
เฮ้ยจริงดิ
เออยังไม่รู้อีกเหรอ
ยังอ่ะ
งั้นจะพาไปดูไป
ไปไปเช่ากันอยากเห็นเหมือนกันเป็นยังไง
ไปก็ไป
มีเช่าให้กูด้วยนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยได้รถมาแล้ว
เอ้ยอย่ามัวพูดมากไปกันเลยดีกว่า
อ้าว
อยากไปจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนสิพูดอย่างเงี้ย
น่าเอาเสียกัน
ใจเย็นใจเย็น ทำไม มอไซค์จอดบังเลนเราได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหพอดีเลย
บังแบบเขากลัวรถ
เขาหาบี
อ๋อใช่รถยนต์เขาจอดบังเลน
เอาเลย
เนี่ยที่ยังเห็นทาง Bike Lane ของมอเรา
จริงเหรอ
ก็นี่แหละดีที่สุดแล้วเนี่ย
ดูดีแล้วนะเหรอน่าจะเป็นได้ทั้งมอเนาะ โอ้ยไม่รู้แต่เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ๋อที่มีรถสวน
เฮ้ยมีมอไซค์ขวางไง ไปสิ
เดี๋ยวเอ้ย อย่าชมเขาสิรีบไปดิเต้ย
อ้าวมีก็เขาปั่นไม่ค่อยแข็งอ่ะเขาก็กลัว
เนี่ยแล้วจริงๆแล้วนะพวกเราคือเลนจักรยานเนี่ยสมควรที่จะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเลนมันต้องอยู่ห่างจากถนนแล้วก็
อ่า
ต้องมีทางเฉพาะทางจักรยานอย่างเช่นข้างหน้า
อ่า
ที่ตามเฮ้ย
เฮ้ยมีทางมีแค่เนี้ย
คงจะใช่อย่างนั้นละมั้งหาทางไม่เจอแล้วอะ
โอ้หมดแล้วแล้วถ้าจะไปคณะอื่นอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ความปลอดภัยความปลอดภัย
แล้วความปลอดภัยอ่ะ รถจะเฉี่ยวไหมเนี่ยเมื่อกี้ก็มีรถสวน
เที่ยวแล้วเที่ยวแล้วเที่ยว
นั่นไงรถ
นั่นไงเจียวแน่เลย
โอ้บี
แล้ววันนี้นะครับเราก็พามาดู Bike Lane มอนอนะครับก็อย่างที่เห็นกันไปว่านะครับ Bike Lane มอนอยัง ก็ยังมีข้อบกพร่องนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วอย่างนี้นิสิตที่ขับขี่จักรยานนะครับความปลอดภัยอยู่ตรงไหนฉะนั้นแล้ววานฝากบอกผู้ใหญ่ใจดีนะครับว่าพวกเราทุกคนต้องการ Bike Lane ทั้งมอครับ
ใส่หมวกกันน็อกด้วย เขาจะหลับในแล้วนะเนี่ย
และนี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับที่พวกเราจอดรอกันก็อยากจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่า จริงๆแล้วทาง Bike Lane นะครับไม่สมควรที่จะมีรถยนต์รถเก๋งนะครับมาจอดมันก็ไม่ใช่ที่นะครับเพราะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มทาง Bike Lane เลยซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะครับ นะครับเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์จอดรถยนต์นะครับลานจอดรถกว้างขวางนะครับแทนที่จะไปจอดกันก็มาจอดขวางทางจักรยานนะครับซึ่งมันทำให้จักรยานของเราต้องเสี่ยงไปขับขี่ในเลนถนนถ้ามหาวิทยาลัยอื่นนะครับมหาวิทยาลัยดังๆบางแห่งนะครับ Bike Lane นะครับเขาจะไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ด้านบนฟุตบาทนะครับแล้วก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่ง
น้องโชนก่อนเลยค่ะ
รู้สึกว่าเลนจักรยานไม่มีไม่เพียงพอครับ
ค่ะ น้องเพชรล่ะคะ
ก็คือว่าผมคิดว่าเลนจักรยานมันยังแคบเกินไปครับ ส่วนมากรถยนต์ก็จะมาจอดกัน ก็
อืม
ทำให้ปั่นลำบาก
ใช่
ตรงประเด็น
เอาแล้วอย่างเวลา
น้องสินนะคะ
อ๋อครับผมก็คิดเห็นเหมือนเพชรนะครับก็ เลนมันจะมีแค่ตรงเนี้ยครับมันก็รู้สึกตรงนี้ขับแล้วปลอดภัยแก่เพราะมันเวลาขับบนถนนเนี่ยมันก็มีรถมันจะกินเลนอะไรเข้ามา
อ่า